ค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ สูตร 2โค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง อันนี้สูตร 1เด้อพี่น้องเด้อ สูตร 1ลงไปแล้วพี่น้อง สูตร 1วันนี้สูตร 2โอ้นิ้วมือก็ได้เนาะ เป็นแผลได้เดี๋ยวนี้นะ ผู้ใดปอดจะคนดอกมือไผก็ได้มือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ข่อยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้อง ค่อยขายของค้าขายทำสวนทุเรียน แต่ก่อนทำนาอยู่3 ปี 4 ปี ทีนี้ถมที่หมดแล้วถมที่มาปลูกผลไม้ หวยลาวที่31 กค 67มือเราใช้งานล้างถ้วยล้างชามล้างอะไรซักผ้าซักผ่อนใช้งานหนักได้มือนี่ แต่ไม่ได้ทำนา ไม่ได้ทำนามา10 ปีแล้ว20 ปีแล้วพี่น้อง อาเด่น3 และ 4สูตร 2สูตร 2นะคะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับซื้อด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน วางไว้ก่อน แล้วก็ไปดูช่องอื่นแล้วก็มาเปรียบเทียบกันตัวไหนมันเข้ากันแล้วก็เลือกเอาค่ะพี่น้องหวยมันหลายตัวตัวเดียวมันเสี่ยง2 ตัวมันเสี่ยง6 ตัว 8 ตัว 10 ตัวแล้วพอดีพี่น้อง มาสูตร 2อันนี้สูตร 1ลงไปแล้วพี่น้องสูตร 2แล้วจะเป็นสูตร 1สูตร 2มันกระเด็นแม่นทุกตัวพี่น้องสูตรของคำปินน่ะนะ10 ปีไม่เคยพลาดจะพลาดอยู่งวดเดียว2 งวดแค่นั้นแหละ หวยตั้งแต่โบราณนี่พี่น้องว่ามันหวยอีหยังเด้อ หวยโบราณเด้อหวยคำปินน่ะ หวยโบราณ หวยผู้เฒ่าโบราณ40 ปีแล้วพี่น้องสูตรนี่นะเฮ็ดน้ำเพิ่นมานี่นะตั้งแต่เลขหุ้นไหลจ่อล้วนๆล้วนๆอยู่พุ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดทั้งหุ้นทั้งไทย เฮ็ดตลอดของเราอยู่สั่นแหละ แล้วเสียไปแล้วเราเอาสูตรให้พี่น้อง2 ตัว บนบวกล่าง 84 80 85 84 80 85 81 81 82 เอา 24 82 83 2 4 6 12 ตัว 2 4 6 8 10 12 มันนี่ 94 95 90 94 95 90 91 92 93 บนล่าง พี่น้องมักตัวใดเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันว่ามันหลายน่ะ มีตัวเน้นให้อยู่ดอกพี่น้อง ติด 4 ติด 3 นี่ มันก็บ่มีหลายตัวเด้พี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อ ติด 4 ติด 3 ก็มีแค่นี้เด้ เราไม่ชอบว่ามันเยอะนะพี่น้อง เราก็เลือกเอาตั้งแต่ตัวนี้ เอาไว้ดู ทั้งหมดมีกี่ชุด 2 4 6 8 10 12 ชุด เด้อ ทีนี้หวยสามตัวเด้อ นี้เด้อ สามตัวโต๊ดนะ 82 812 813 581 581 582 583 591 592 593 912 913 2 4 6 8 10 11 ตัว 2 4 6 8 10 11 ตัว แล้วก็ 1 2 3 ตัวนี้บ่มักก็บ่เอาเด้อพี่น้อง แล้วแต่เด้อ 1 2 3 เพื่อเกิดว่ามันสับเป็นโต๊ดกันนะคะ 2 4 6 8 10 11 ตัว 11 ชุดเด้อ